สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะฮะ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งในล่าสุดในเลขออก ห้าเก้า นะครับ ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยที่สูตร ห้าเก้า ตรงๆเนี่ยนะครับ ก็ถูกก็โชคดีกันไปนะครับ เน้นบนด้วยนะครับเนาะ ศูนย์เก้า เนาะ ครั้งก่อนออก สองศูนย์เก้า นะครับ อ่ะ ก็มาตามกันต่อใช้กันต่อเลยนะครับ รู้สึกว่า ห้าเก้า นี่มันจะออกข้ามงวดเนาะ เออ นะครับ ออกเลขเก้าแล้วนะครับ เนาะ ห้าเก้า นะฮะ เว้นมางวดหนึ่ง แต่มีเก้าเนี่ยเนาะ ในหลักหน่วยเนี่ยทั้งสามงวดติดๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ว่ากันต่อไปนะครับ ก็จะมาใช้ในสูตรนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ เลขที่ออก ห้าเก้า นะครับเนาะ อ่ะ เราก็จะนะครับ งวด งวดล่าสุดเนาะ งวดล่าสุดนี่ออกไปนะครับ ไปที่ใน เจ็ดสอง เจ็ดสอง ห้าสี่ นะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ใน ห้าเก้า นะครับ เจ็ดสอง ห้าสี่ ห้าเก้า นะ ก็จะมีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ที่ออก ห้าเก้า นะครับ ก็นั่นแหละงวดก่อนนะครับ ที่ออกไปในที่ใน สามสี่ สามสี่ ห้าศูนย์ ห้าเก้า นะครับ ถัดมาเป็น สอง เก้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ ศูนย์เก้า นะก็จะมีนะครับในช่วงก่อนหน้านี้อีกนะครับ ที่ออก ห้าเก้า เนาะ ออกบนเหมือนกันนะครับ ออกไปที่ใน หกศูนย์ หกศูนย์ หนึ่งเก้า ห้าเก้า นะครับ ถัดมาเป็น สอง เจ็ดหก แปดศูนย์ สี่ นะครับ แล้วก็ ห้าเก้า อีกนะ แต่รอบนี้ ห้าเก้า เป็นออกในที่ในล่างนะครับ ก็จับ ห้าเก้า เนี่ย ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ นำมาใช้ในสูตรเดียวกันนะครับ เอาตาหาเก่าเด้อ บ่เอาเก่าหานะครับ มันเป็นตัวกราฟนะครับ ต้องเอาตัวตรงๆนะฮะ นี่นะ แล้วก็ถัดไปอีกนะครับ ห้าเก้า เนาะ ก็ยัง ยัง ยังอยู่ในที่ในล่างนะครับ แปดสี่ ห้าเก้า เจ็ดหก นะครับ แล้วก็ ห้า ห้าแปดเก้า สอง ห้าหก นะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นนะครับ ทั้งหมดเลขที่ออก ห้าเก้า ตรงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนนะครับ หรือเป็นล่างเนาะ นำสูตรนี้ไปใช้นะครับ ครั้งก่อนก็เข้าตรงๆนะ ล่าสุดก็เน้นบนเหมือนเดิมนะครับ เน้นบนเหมือนเดิมเนาะ อ่ะ ก็สำหรับในตัวเด่น สอง ตัวมา หนึ่ง ตัวเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะนำในที่ในหลักแสน หลักแสน หลักหมื่น บวกกับหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ เนี่ย จับบวกกันแบบนี้ทุกๆงวดนะครับ จับบวกกันแล้วก็ ลดแต้มอ่าบวกกันแล้วก็ลดแต้มนะครับ ตรงนี้จับบวกกันนะครับ สามบวกกันกับสี่ก็ได้เจ็ดเนาะเจ็ดบวกกันกับห้านี่ก็เป็นสิบสอง สอง นะครับสองบวกกันกับเก้านะก็จะได้หนึ่ง ลดแต้มไปนะครับก็จะเป็นศูนย์ นี่แหละนี่ก็มาหนึ่งแล้วก็ศูนย์ นะครับเนี่ยมาในหลักสิบนะฮะหลักสิบทั้งหนึ่งกับศูนย์เลยแล้วก็ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ หกบวกกันกับศูนย์ให้หก หกบวกกับห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับก็หนึ่งบวกกันกับเก้านี่ก็จะเป็นศูนย์ ลดแต้มไปก็จะเป็นเก้า นี่ก็มา สังเกตว่ามาบนเหมือนกันเลยศูนย์ก็ศูนย์เหมือนกัน นะครับแล้วก็ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ เก้าบวกกันกับสองเป็นสิบเอ็ด นะหนึ่งบวกกับหนึ่งเป็นสอง สองบวกกันกับห้าก็จะได้เจ็ด ลดแต้มไปเป็นหก นี่ อันนี้หกกับเจ็ดเนี่ยก็มาหลักสิบทั้งข้างบนข้างล่างเลย อันนี้เหมือนกันนะครับเนาะแปดบวกกันกับสี่เป็นสิบสอง สองบวกกันกับเจ็ดได้เก้า เก้าบวกกันกับหกเป็นสิบห้า นะครับลดแต้มไปเป็นสี่เนี่ยก็มาห้า มาหลักสิบบนมาหลักสิบบนมาหลักสิบเหมือนกันมาหลักสิบเหมือนกันก็แสดงว่าล่าสุดเจ็ดบวกกันกับสองนี่ก็จะได้เก้า เก้าบวกกันกับเก้าบวกกันกับห้านะครับเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับเก้านี่ก็จะเป็นในที่ในสาม นะครับลดแต้มไปก็จะเป็นสอง สองกับสามเนี่ยวันนี้เน้นไว้ในหลักสิบบนแล้วกันเนี่ยก็ขอให้สูตรเข้าอีกแล้วกันนะย้ำว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับบางทีมันออกมานี่อาจจะไม่มีเลขนี้ก็ได้นะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะอ่ะถ้าตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือเอาหลักพันหลักพันในแต่ละช่วงนะครับอันนี้หลักพันเป็นห้า ห้าอันนี้เป็นห้า อันนี้เป็นหนึ่งเนาะหลักพันอันนี้เป็นห้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้านะครับ หลักพันไม่ทำอะไรนะครับหลักพันก็ จะไปเพิ่มแต้มนะครับก็จะเป็นห้าหก เจ็ด นะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าซึ่งถ้ามันเยอะไปนะครับก็ตัดตัวนี้ไปนะครับนี่แหละจับแค่นี้ นะครับผลออกก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เก้านี่ศูนย์ เก้านี่มาบน ตรงๆอันนี้เหมือนกันเพิ่มแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผลออกศูนย์ สี่นี่ ศูนย์ สี่ก็มาบนตรงๆเอาเด่นสองตัวเป็นในหลักสิบนะครับช่วงนี้เหมือนกันนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะตัดตัวนี้ไปนะถ้ามันเยอะ ก็ออกหก สี่ เจ็ด แปดอ่ะเจ็ด แปดนี่ ก็มาบนตรงๆช่วงนี้เหมือนกันนะครับเพิ่มไปห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะตัดไปนะผลออกห้า หก ห้า หกนี่ เออนะครับมาตรงๆแสดงว่าล่าสุดหลักพันก็คือห้านะครับก็จะเป็นในที่ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนาะ ตัดห้าไปเนาะเออแต่บางทีใครชอบห้านี่ก็จับไปห้านี้ก็ได้นะครับอ่ะซื้อไปตรงๆจับไปตรงๆขอให้ครูอีกแล้วกันนะในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สอง หก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้านะครับ สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับแล้วก็สามเก้าเนาะก็ขอให้นะครับเข้าอีกเดินดีอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับเนาะเหมือนเดิมนะครับบน อ่า นี่แหละนะก็นะครับก็ขอให้โชคดีถูกอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรห้าเก้านะครับเอ๊ะมันออกเลขเดิมหรือเปล่ามีโอกาสออกไหม มา จากนี้มานี่ จากนี้มานี่ ก็มีโอกาสนะครับที่ในสองตัวบนเนี่ยมันจะมาในงวดถัดมานะครับสังเกตว่า เนี่ยห้า ห้ากับหกปึ๊บถัดมาที่ออกห้าเก้าอีกอ่านี่ก็มีหก เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ด แปดงวดถัดมาออกห้าเก้าอีกแล้วอ่าเอาเด่นเจ็ดเด่นแปดมานะครับปึ๊บนี่ก็มาแปด ถัดมานะครับศูนย์กับสี่นะครับศูนย์กับสี่นะครับมีไหมนะครับถัดมางวดถัดมาที่ออกห้าเก้าปึ๊บอ่ะก็มีศูนย์ นะครับก็มาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย เด่นศูนย์เด่นเก้าเนี่ย นะครับติดไว้นะครับสลับหวยลาวพัฒนาเด่นศูนย์เด่นเก้าติดไว้ในงวดของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะครับเนาะอืมอันนี้มีเลขเบิ้ลไหมเพราะว่าวันศุกร์เนี้ย เลขออกวันพระนะครับเนาะเออนะฮะเบิ้ลตัวไหนเอาเบิ้ลศูนย์ศูนย์เก้าเก้านี่แหละนะครับเนาะหรือจะออกห้าเก้าอีกนะฮะ ห้าเก้านี่ใช่ว่าไม่เคยออกนะครับ เคยออกต่อเนื่องกันสามงวดติดก็เคยออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำได้อยู่มันออกมันออกสามงวดติดติดห้าเก้านะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีถูกเหมือนในนะครับงวดที่แล้วแล้วกันนะครับที่เป็นสูตรห้าเก้าเนาะที่เข้ามาตรงๆนะครับรอบที่แล้วที่เข้าห้าเก้าเป็นสูตรหนึ่งสองเนาะ สูตรหนึ่งสองเนี่ยสูตรหนึ่งสองนี่ก็ก็เข้านะครับเนาะเนี่ย ก็คงได้ใช้ต่อนะครับ ส่วนในสูตรศูนย์เก้าเนี่ยมันมันไม่เข้ามันก็ใกล้เคียงนะครับเนาะสี่ห้ามาสามห้าเนาะไปสามห้ามาสี่ห้านะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเพิ่มแต้มนะในในตรงนี้ถ้าศูนย์เก้ามาอีกก็เดี๋ยวมาใช้อีกอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ